สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา เดินหน้าถอยหลังให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถบรรทุกนะคะ บรรทุกได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ จะเป็นระบบ สอง เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเดินหน้า หนึ่ง เดินหน้า สอง ส่วนตัว อาร์ ก็คือถอยหลังนะคะ นี่คาบูแล้วก็เช็คล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยิงทรายนะคะ นี่ จากคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Honda นะคะ ส่วนสวิตช์ปิดเปิดนี่ สวิตช์เปิดเราจะติ๊กเครื่องหมายถูกให้นะคะ ส่วนสวิตช์ปิดนะคะ ก็จะเป็นกากบาทนะคะ มันจะมีตัวปิดสองจุดนะคะ ส่วนพวกน้ำมันเครื่องกับเกียร์นะคะ น้ำมันเครื่องเราเช็คให้หมดแล้วนะคะ จะเป็นเบอร์สี่สิบค่ะ ส่วนน้ำมันเกียร์จะเป็นเบอร์เก้าสิบนะคะ นี่เราจะติ๊กด้วยปากกาให้แล้วนะคะ นี่ลูกค้าก็สังเกตปากกา สีเขียวๆได้เลยค่ะ ตัวเติมตัวดูตัวถ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนแรกกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เร่งเครื่องค่ะ ดันให้สุดเลยนะคะ โช้คค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ดันสุดก็คือโช้คนะคะ แล้วก็กระตุกได้เลยค่ะ ถ้ารถติดแล้วนะคะ ให้เราให้เราเบาโช้คหน่อยนะคะ โดยการที่เราดึงกลับมานะคะ นี่ก็จะเป็นเดินหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินหน้าสองค่ะ อ่า และนี้ก็จะเป็นถอยหลังค่ะ สามารถยกได้นะคะ ถ้าเราสับตรงนี้นะคะ มันก็จะขับเคลื่อนนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ รถก็จะขับเคลื่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเราปลดไปข้างล่างแบบนี้ รถก็จะหยุดทันทีเลยนะคะ อ่า ก็จะได้คลิปประมาณนี้เลยค่ะ สนใจนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง นะคะ หรือว่าสามารถสแกนแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางร้านก็จะเปิดกล้องให้ลูกค้าดูนะคะ สนใจรถพรวนดิน รถโฟล์คลิฟต์ก็มีหมดเลยค่ะ